Unbox ยังไงไม่ให้มีขยะ วันนี้กดซื้อเตาไฟฟ้ามาใช้นะคะ มีถ่ายวิดีโอ unbox สำหรับตอนตรวจเช็ค ก็เลยอัดคลิปแยกขยะเผื่อไว้ด้วยเลย กล่องด้านนอกนะคะ แกะสกอตเทปและสติกเกอร์ออกทั้งหมด เทปทั้งหมดส่ง N15 นะคะ จริงๆ บางที่ที่รับซื้อของเก่าก็สามารถไปแบบมีสกอตเทปได้ แต่ว่าอาจจะราคาถูกลงนิดนึง กระดาษคู่มือภาษาจีนอ่านไม่ออกนะคะ ลองฉีกเช็คดูแล้วเป็นกระดาษไม่มีเคลือบ ส่งขายของเก่าได้เลย ลวดเก็บสายไฟนะคะ ก็จริงๆ เอาไว้ใช้กับสายที่มีอยู่ได้เลย พลาสติกอันนี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าไม่ใช่ PVC ก็ส่งเป็นขยะกำพร้าที่ N15 ได้ค่ะ ถุงห่อเตาเจอสกอตเทปติดมาด้วย แกะออกส่ง N15 ค่ะ แล้วก็ลองเช็คพลาสติกดูนะคะว่าถุงเป็นแบบยืดเหนียวหรือเปล่า อันนี้เจอสัญลักษณ์ LDPE ด้วยนะคะ แล้วก็ลองยืดเช็คดูอีกทีหนึ่งน้องไม่ขาด สามารถส่งวนได้ค่ะ บับเบิ้ลกันกระแทกก็ส่งวนได้เหมือนกันนะ โฟมกันกระแทกนะคะ มีติดกาวมากับกระดาษ ฉีกแยกออกจากกันไม่ได้ ก็เป็นขยะกำพร้าที่ N15 ได้ค่ะ รวบส่งรวมกันกับสกอตเทปได้เลย สุดท้ายนะคะ กล่อง packaging จริงๆ เก็บไว้ใช้ก็ได้ แต่ว่าเราไม่มีที่จะเก็บแล้วนะคะ ไม่ได้จะใช้ทำอะไร ลักษณะวัสดุเหมือนกล่องลังนะคะ ก็ส่งชั่งกิโลกับกล่องลังได้เลย สรุป unbox รอบนี้ไม่มีขยะส่งรถขยะเลยค่ะ